หมาหยุดหอนแล้วไม่เห็นจะมีอะไรเลย สงสัยเมื่อวานที่เราเห็นผีกันอะ ว่าเราคนสตาร์ฝาด
อืมใช่
นี่ไม่ได้ตาฝาดผีจริงๆโอ้น่ากลัวเลยน่ากลัวด้วยอะ
งั้นเราก็นั่งรอผีกันตรงนี้เลย อืม
เฮ้ย
อะไร
ผีวะเนี่ย
พี่เวกเป็นอะไรร้องทำไมเนี่ยฮะ
เธอสองคนอยากเห็นผีใช่ไหมนี่ไงผีมาแล้วไงนี่ไง
ไหน ไม่เห็นมีผีเลยพี่อย่าเอาพวกเราดีกว่า
ไม่ได้อำนี่ไงผีคานอยู่นี่ไงผีผู้หญิงด้วยเออจริงๆนี่ไง เออจริงๆ นี่ไง โอ้ เฮ้ย เฮ้ย มาสองตัวได้ไงวะ
ไม่ต้องมาโกหกเลยไม่ต้องมั่วด้วยไม่เห็นจะมีผีที่ไหนเนี่ยโห acting เก่งนะพี่พวกเราไม่เชื่อหรอก
เออ โทรมาได้แล้ว แล้ว
พี่เล็บเอา โอ้โหจะรีบวางทำไมแล้วยังไม่ได้บอกเลยที่นี่มันมีผีจริงนะเว้ย
สองคนเนี่ย เออ ไม่เห็นผีเหรอ
ไม่เห็นมีเลย
ฝันทอง
เฮ้ยพอเพโซ่รีบตามไปเร็ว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 
ไปเลยเร็วเร็วเร็ว
เร็ว
มันเข้า
เอ๊ะ
โอ้โห มีอีกตัวเลยวะเนี่ยโอ้ยนี่ มองทำไมอ่ะควรจะโทรศัพท์ เสียมารยาทนะเว้ย นู่นอยากโทรไปโทรตู้นู่น โอ้โห ตัวเดียวก็ไม่ไหวแล้วสองตัวเลยเนี่ยโอ้ย ฮัลโหลพี่เวกพี่เวกอยู่ไหนอ่ะ
ไอ้นก
พี่
ฉันอยู่ในซอยเนี่ยใกล้ตู้โทรศัพท์นี่แหละ
เดี๋ยวผมก็อยู่ในตู้นี่พี่
เหรอว่าเอาพี่หลีกทางขอโทษขอโทษ เฮ้ย ไอ้หลบเฮ้ยไอ้น้องบ้าฮะทำไมไม่บอกก่อนว่าไม่ผีมาจริงเนี่ยฮะปล่อยฉันอยู่คนเดียวรู้ไหมว่าฉันเจออะไร
แล้วพี่รู้ไหมอ่ะ พวกเราเจออะไร
เจออะไร
ดูว่าดิ อะไร
โอ้ย พี่ครับมันดึกแล้วนะครับผมขอตัวก่อนพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่นะครับผมปิดบ้านแล้ว เข้ามานะเวลากลัวอย่างนี้มั้ง
ออกมา
เราสองคนกลัวแล้วอย่าทำอะไรเลยเลยนะ เราเป็นมิตรกับผีนะเราเลี้ยงรักยมกุมารทองเราให้น้ำให้ท่าตลอดเลยใช่ครับ ไม่เกี่ยวกับงงเลยนะครับเรื่องนี้ ทำตามคำสั่งพี่เวกต่างหากล่ะครับ
เลิกหลอกชาวบ้าน แล้วเอาเงินไปคืนชาวบ้านนะทำได้ไหมถ้าทำไม่ได้ตาย
ทำได้เลยทำได้เลยครับทำได้เดี๋ยวนี้เลยครับ
แล้วแก ทำได้ไหม ทำไม่ได้
ทำได้ครับเดี๋ยวเอาเงินไปคืนชาวบ้านเลยครับแต่อย่าทำอะไรพวกเราเลยนะครับกลัวแล้ว
แต่ข้าเนี่ย เปลี่ยนใจแล้ว เจ้าสองคนตายคู่ โอ้ยโอ้โห กลัวจนฉี่ราดเลยเหรอ กลัวจนฉี่แตกเลยเหรอ
จ๊ะเอ๋ เอาเองอ่ะเอ๊ะ
จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ เราแพ้เอง
จ๊ะเอ๋ติดเอง
นี่แหละเขาบอกว่าให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว
นี่ขอเก็บภาพเป็นที่ระลึกหน่อยอ้าวหนึ่งสองสาม เอ้เอาต้นข้าวเข้าไปด้วย อ้าวหนึ่งสอง สามเย้ เอาคนกลางยิ้มหน่อยสองคนกลางยิ้มหน่อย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  อีกหนึ่งสองสามแช่
แค่นี้ก็ทำ ผิดแล้วนะครับเอาเงินคืนโอ้โหไม่ต้อง
คนเดียวเลย
โอ้โหครับผมโอ้พอแล้ว
ไม่เกี่ยวกับผม
โอ้โหอย่าตอกย้ำกันเลยนะครับโอ้โหขอโทษทุกคน
ตอกย้ำ
ทุกคนทุกคนทุกคนรู้แล้วก็ไปบอกต่อกันด้วยนะว่าเรื่องผีทั้งหมดเนี่ยเป็นฝีมือของพี่วิเวกและพี่สงบก็ขึ้นมา แล้วมาบอกกันให้ทั่วๆเลยนะ
ว่าบ้านเช่าของพี่เนี่ยเอ่อไม่มีผีสะอาดปลอดภัยให้กลับมาพักได้แล้วนะครับ
ที่มินิมาร์ทก็ไม่มีผี ตกใจทำไมลมเพล
โอ้พี่ลมเพ นี่จะแต่งตัวเป็นผีทำไมเนี่ยเขาเลิกเล่นกันหมดแล้ว
ใครว่าลมเพเล่น อันนี้จริงๆต่างหากลมเพไปคิดๆดูว่าทำไมต้องให้ผีมาหลอกเราก่อน เรานี่แหละต้องชิงหลอกผี อย่างเช่นนี่ถ้าผีมาใช่ไหม แล้วก็ ตึ้งเนี่ยเห็นไหมล่ะผีจะได้ตกใจเราบ้าง
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลมเพลมเพพี่ว่าถอดวิกดีกว่า มันดูดูแล้วมันผวายังไงก็ไม่รู้ถอดออกเถอะ
ไอ้ นี่จะบ้าเหรอ ผีอะไรจะหน้าสวยเหมือนครีมเปซินีแบบนี้ล่ะ
ครีมด้วย
นี่ทุกคนคงได้บทเรียนแล้วนะครับว่าเรื่องผีเนี่ยเราไม่สามารถพิสูจน์ได้อย่างชัดเจนว่าผีเนี่ยมีจริงหรือว่าไม่มีจริงใครที่ไม่เชื่อก็ไม่ควรลบหลู่ใครที่เชื่อก็ควรจะเชื่ออย่างพอดีอย่าเชื่อมากจนทำให้ชีวิตตัวเองต้องลำบาก
ใช่แล้วผีเนี่ยนะจะมีจริงหรือไม่มีจริงอ่ะมันก็ไม่น่ากลัวเท่ากับผีที่อยู่ในใจของเราหรอก
น่ารักจัง
น่ารักจัง
เรื่องละ
ป้าก็น่าแบบ
อะไรแล้ว
หน้าเองสยองเดียว
หันมาทำไมล่ะ
ตกใจตัวเอง
ต้นข้าว วันนี้จัดของเสร็จแล้วอ่ะเราไปทำบุญกันดีไหม
ทำบุญ อย่างนายนี่นะทำบุญผีเข้าหรือเปล่า
ทำไมทำบุญแล้วมันแปลกตรงไหนอ่ะ
อย่าบอกนะว่าอยู่ๆก็กลัวผีขึ้นมา
เฮ้ยไม่ได้กลัวผีแค่อยากทำบุญจิตใจจะได้ผ่อนคลายจะได้ไม่คิดอะไรแย่ๆไง
กลัวผีก็บอกมาเถอะไม่ต้องมาฟอร์มหรอก
แล้วไง คุณไม่กลัวเหรอ
ไม่กลัวทำไมต้องกลัวด้วยผีอ่ะไม่มีจริงบนโลกใบนี้ จะกลัวเพื่ออะไรไม่ทราบฮะ อะไร
อย่า อย่าหันไปเด็ดขาดเลยนะต้นข้าวอย่าหันไป
ไม่เหรอ
ผี โอ้ต้นข้าวอย่ากลัวนะ ชู้ผีไปชู้ชู้ชู้ ไม่ต้องห่วงนะผมปกป้องคุณจากผีร้ายแล้ว
ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ นี่เนี่ยหลอกฉันเหรอ
ไหนคุณบอกว่าไม่กลัวผีไง
ฉันก็ไม่ได้กลัวผีซะหน่อยอ่ะ แล้วไม่ต้องมากอดฉันด้วยเอามือออกไป
ไม่ต้องกลัวก็กอดได้ผมไม่ถือ
แต่ฉันเถอะ แล้วใครจะให้แกเอากับดักหนูไปวาง มันสกปรกรู้บ้างไหม
ผมเองครับ ผมวานให้น้องติ๊ดอะไปทำเอง ผมไปดูห้องห้องนั้นแล้วอะเห็นแล้วเห็นสภาพห้องที่เอาใหม่ดีกว่า ลิ้นพันครับ
ควันอะไรอ่ะ
อุ้ยเขาคงมาปิ้งไก่มั้ง
บ้า มันดึกแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไร
อะไร ลองทำไมพี่ฮาด
ตกใจ ตกใจสะดุ้งไปนู่นรายการวิทยุเหรอครับ เออรอสักครู่นะครับ โอเค เปิดวิทยุ
สวัสดีครับคุณพระอาทิตย์ สวัสดีครับ คือว่าตอนนี้ ผมอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่ง เธอชื่อว่าต้นข้าวครับ
แล้วคนที่ชื่อต้นข้าวเนี่ยตายไปนานหรือยังครับ
จะพูดอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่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 
ติ๊ด
เออ ถ้าเธอปลอดภัย ผมจะดีใจแล้ว ขอจับมือทีนึง ไปทำไม